สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ บุกทำลายและค้นหาตัวประกันต่อเนื่องกองทัพอิสราเอลค้นพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทำการค้นหาตัวประกันก่อนที่จะระเบิดทำลายทิ้งเสียหายยับเยินและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชุดใหญ่ในฉนวนกาซามากกว่า 90 ครั้งใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็มระเบิดลาพนาศูนย์แล้วพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโผล่ขึ้นมาจากรูอุโมงค์ใต้ดินเพื่อเล่นงานทหารอิสราเอลแต่ถูกกองทัพอิสราเอลจับได้ก่อนที่จะถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพจนดับสยองคารูและพบกลุ่มกบฏ Houthi ยังเหิมเกริมเผยคลิปวิดีโอสกัดโดรน MQ-9 ของสหรัฐอเมริการ่วงตกอีกแล้วท่ามกลางการโจมตีอย่างหนักของกองทัพสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน Houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน Houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากไม่ให้มาเหิมเกริมเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปรวมถึงการโจมตีสวนกลับอย่างสาสมนะครับเพื่อไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับโดยกองพลที่ 252 ปฏิบัติการในเขตฉนวนกาซาทางตอนเหนือนะครับและกองพล 252 ที่เป็นทหารอิสราเอลได้ทำการค้นพบอุโมงค์ใต้ดินแห่งหนึ่งนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าอุโมงค์แห่งนี้ยาวประมาณ 1.2 กิโลเมตรและลึก 20 เมตรนะครับและกองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งกำลังเข้าไปค้นหาตัวประกันหรือกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับโดยก่อนเข้าไปนั้นก็มีการใช้โดรนเข้าไปสอดแนมก่อนนะครับพี่น้องและระบุว่าไม่มีระเบิดของฮามาสอยู่จึงได้ส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปและนำมาสู่การค้นหาตัวประกันจนสุดท้ายกองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มฮามาสก็ได้พยายามวางอุปกรณ์ระเบิดนะครับใกล้กับกองกำลังอิสราเอลในอุโมงค์ใต้ดินด้วยแต่ก็สามารถเก็บกู้เข้ามาได้นะครับพี่น้องก่อนที่จะค้นหาตัวประกันอย่างเข้มข้นนะครับทุกซอกทุกมุมของอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มฮามาสแต่ก็ไม่พบตัวประกันครับจึงได้ทำการวางระเบิดอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้จะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับพี่น้องอย่างหนักหน่วงและรุนแรงที่เป็นเส้นความร้อนนะครับของระเบิดที่กองทัพอิสราเอลวางระเบิดไว้ในอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาตอนเหนือแห่งนี้ที่เป็นอุโมงค์ฮามาสที่เป็นอุโมงค์ก่อการร้ายครับยาว 1.2 กิโลเมตรลึก 20 เมตรถูกทำลายเสียหายย่อยยับเลยนะพี่น้องที่อุโมงค์เหล่านี้ใช้เงินจำนวนมหาศาลนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เงินเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากชาติมุสลิมด้วยกันนะครับที่ส่งเงินมาให้ฮามาสหรือชาวปาเลสไตน์พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่หรือที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์นะครับแต่กลับถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเอามาสร้างฐานอุโมงค์ใต้ดิน ซ่องสุมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลในการลักพาตัวชาวอิสราเอลมาสังหารแบบนั้นสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับเราเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลปล่อยไว้ก็มีหวังว่าฮามาสจะใช้อุโมงค์เหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายทำร้ายประเทศอิสราเอลอีกจึงนำมาสู่การระเบิดทำลายเสียหายยับเยินไปนะครับพี่น้องเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายใช้อุโมงค์เหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายในการทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า 90 แห่งเลยครับพี่น้องในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลนั้นโจมตีเป้าหมายกว่า 90 แห่งในฉนวนกาซานะครับโดยกองทัพอากาศของอิสราเอลในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยตำแหน่งดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยศูนย์บัญชาการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ตั้งอยู่บริเวณดารัตและทับฟ้าของเมืองกาซาเป็นหนึ่งในเป้าหมายและกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าศูนย์บัญชาการดังกล่าวมีคลังอาวุธที่ใช้เก็บวัตถุระเบิดที่เจ้าหน้าที่กลุ่มฮามาสใช้ในการโจมตีทหารอิสราเอลและเป้าหมายอื่นได้แก่สถานที่ยิงจรวดที่ใช้ยิงกระสุนใส่ภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยคลังอาวุธห้องขังเจ้าหน้าที่โครงสร้างพื้นฐานอื่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ถูกโจมตีในครั้งนี้ซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในขณะที่กองทหารอิสราเอลยังคงปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาต่อไปโดยกองพลที่ 36 ของกองทัพอิสราเอลได้ทำลายอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานอื่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและสั่งให้โจมตีเจ้าหน้าที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในการเรียกการโจมตีทางอากาศใส่ไม่ยั้งโดยเฉพาะในพื้นที่โมเรกนะครับที่เป็นพื้นที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองกำลังฉนวนกาซาได้พบอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมและสังหารเจ้าหน้าที่ฮามาสในย่านเทลสุลต่านของราฟาได้อีกหลายคนและกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองพลที่ 252 ของกองทัพอิสราเอลทำลายโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงอุโมงค์และอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้และยังสังหารเจ้าหน้าที่หลายคนที่พยายามจะวางระเบิดอีกด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ก็มีภาพความเสียหายจากการโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงจากระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่คลิปเหล่านี้รุนแรงมากๆจริงๆนะครับพี่น้องระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์หล่นใส่หัวฐานที่มั่นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีนะครับกลายเป็นเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนใช่ไม่ได้ท้ายไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลค้นพบว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นโผล่ออกมาจากรูอุโมงค์ใต้ดินนะครับเพื่อจะดักเล่นงานทหารอิสราเอลในทางภาคพื้นดินนะครับพี่น้องที่เหตุการณ์นี้มีภาพจะๆเลยนะครับว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโผล่มาจากรูอุโมงค์ใต้ดินพยายามจะวางระเบิดนะครับและขุดระเบิดฝังไว้เพื่อที่จะเล่นงานทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซานะครับแต่ถูกกองทัพอิสราเอลจับได้ซะก่อนนะครับซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ไม่แต่งตัวเป็นชุดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับแต่กลับแต่งกายเป็นชุดพลเรือนธรรมดานะครับไม่รู้ว่าเรียกตัวเองว่านักรบได้อย่างไรนะครับพี่น้อง ตามภาพวิดีโอที่เห็นก่อนที่กองทัพอิสราเอลจะรายงานเพิ่มเติมว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างน้อย 3 คนนี่นะครับถูกกองทัพอิสราเอลกำจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่โผล่มาจากรูอุโมงค์ใต้ดินนะครับพี่น้องที่พยายามจะดักวางระเบิดทหารอิสราเอลแต่ถูกกองทัพอิสราเอลจับได้ก่อนจนนำไปสู่การปลิดชีพพวกเขาดับสยองคาปากครูกันเลยทีเดียวนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนยังบังอาจเหิมเกริมอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะถูกกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาถล่มโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงแต่กลุ่ม Houthi ก็ยังเหิมเกริมสามารถเล่นงานสหรัฐอเมริกาได้เช่นกันนะครับที่กลุ่มกบฏ Houthi ได้รายงานไว้ว่ากลุ่มกบฏ Houthi นั้นได้ยิงโดรนรุ่น MQ-9 Reaper ของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับตกเป็นลำที่ 19 แล้วด้วยนะครับของสหรัฐหลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งมาปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่แถบตะวันออกกลางนะครับแต่ดันไปอยู่ในน่านฟ้าของเยเมนในดินแดนที่ Houthi ควบคุมพื้นที่อยู่นะครับ Houthi จึงได้เหิมเกริมยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของพวกเขาสกัดโดรน MQ-9 ของกองทัพสหรัฐอเมริการ่วงตกนะครับจนทำให้ไฟลุกกลางอากาศก่อนที่จะค่อยลอยสู่พื้นครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับแต่คาดว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาคงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเป็นแค่โดรนเท่านั้นนะครับพี่น้องไม่มีชีวิตของทหารอเมริกาอยู่ที่นั่นนะครับพี่น้องแต่ก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่า Houthi โจมตี MQ-9 บ่อยแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนนะครับเสื่อมเสียชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับที่ถูกโจมตีบ่อยครั้งเกินไปจาก Houthi และคาดว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาจะโจมตีอย่างหนักหน่วงและสะสมต่อกลุ่มกบฏ Houthi อย่างต่อเนื่องต่อไปรุนแรงแน่นอนนะครับอีกไม่นานนี้ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ